สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะวันนี้นะคะก็ช่วงบ่ายนะคะ เรามาเจอพระเลี่ยมทองนะคะ วันนี้นะช่วงบ่ายเป็นพระเลี่ยมทองทั้งหมดนะคะ ก็ก่อนอื่นนะ เรามาชมช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะ 0918376056 ID Yuiyee6174 นะคะ ส่วนใครที่ชมผ่านช่องทางพระบ้านทั่วทิพย์เพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ เบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์นะ 0954678770 นะคะ หรือจะแอดมาเบอร์นี้เบอร์เดียวก็ได้นะคะ ช่องนี้ช่องเดียวก็ได้นะคะ เหมือนกันนะผู้ แม่ค้านะคะ คนเดียวกันอ่ะต้องใช้คำพูดนี้นะ พระเลี่ยมทองวันนี้มีทั้งหมด3แถวนะคะ เรามาเริ่มกันที่รายการแรกนะคะ เป็นปกนะคะ ปกหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปกใบมะขามหลวงปู่โต๊ะนะคะ เลี่ยมทองคำแท้ทุกใบนะคะ พี่นะสำหรับ กรอบนะคะ พระแท้นะ แล้วก็เลี่ยมทองคำแท้นะคะ รายการนี้นะคะ ตัวองค์พระนะคะ เป็นเนื้อเงินนะคะ ปกหลวงปู่โต๊ะนะคะ รายการแรกนะคะ สำหรับรูปพระนะคะ ต้องชี้แจงนะคะ คงไม่สะดวกนะคะ เนื่องด้วยว่าหนูอยู่ต่างจังหวัดนะคะ อยู่ต่างจังหวัดนะ ใครขอรูปนะคะ ไม่สะดวกนะ ถัดมานะคะ เป็นเม็ดแตงหลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อเงินลงยานะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะ เดี๋ยวให้ดูขอด้วยนะคะ ดูห่วงดูตะขอนะคะ พระไม่มีชำรุดนะคะ เดี๋ยวเผื่อนะ เกิดการขนส่งนะคะ แล้วชำรุดนะคะ หรือว่า เราต้องกันไว้ก่อนนะ เราถ่ายตรงนี้นะคะ รบกวนนะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ เปิดพระนะคะ รบกวนถ่ายวิดีโอไว้ด้วยนะคะ ก่อนเปิดนะ เราจะได้มาทะเลาะกันก่อนนะ อย่ามาทะเลาะกันที่หลังนะคะ พี่นะ ถ้าเป็นรับทางเรานะคะ หมายถึงว่าถ้า เสียหายจากทางเราเรารับผิดชอบนะคะ เรารับผิดชอบนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจากการขนส่งเดี๋ยวคุยกันอีกทีนึง แต่ถ้าลูกค้าทำก็ตามนั้นนะคะ ที่หนูพูดนี่คือมันเคยมีรายการของคุณเพชรนะคะ พระเนี่ยต้องห่วงนะ ลูกค้า ผ่านไปหลายวันมากๆนะคะ แจ้งว่า ห่วงชำรุดนะ แต่หลายวันนะ ลูกค้ารับพระไปนานมากแล้วนะคะ ต้องแจ้งตรงนี้นะ อันนี้เราก็ไม่รับผิดชอบนะคะ เนื่องจากลูกค้าน่าจะไปใช้เองนะคะ ไปใช้เองแล้วก็อาจจะทำให้เกิดการเสียหายได้นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเม็ดแตงนะคะ หลวงปู่ทวดเช่นเดียวกันนะคะ ร่วมเลี่ยมทองคำแท้ทุกใบนะ มีสองสีนะคะ วันนี้นะ เขียวเหลืองนะคะ เขียวส้มนะคะ ออกเหลืองส้มนะ เป็นเนื้อลงยานะคะ ถัดมานะคะ เป็นนะ เหรียญนะคะ ประภามงคลรัศมีหลวงปู่สุขวัดคลองมะขามเฒ่านะคะ นี่ห่วงหนาๆกันเลยนะคะ พระเนี่ย ทองคำเนี่ยเป็น เขาเรียกว่ามาตรฐานนะคะ พี่นะมาตรฐานนะ แต่ว่าอยากได้หนาๆปึกๆนะ พี่ต้องซื้อพระไปเองนะคะ หมายถึงว่าพี่หาพระไปแล้วก็ไปเลี่ยมเองนะ อยากได้หนาๆนะ ซึ่งราคาทองตอนนี้นะ ก็ทราบๆกันอยู่นะคะ 40,000 กว่านะคะ ตอนนี้ทองกำลังขึ้นเลยนะ หลังจากตรุษจีนนะ ทองขึ้นนะคะ ขึ้นเยอะเลยนะคะ หนูก็มีเทรดไว้บ้างนะคะ เทรดทองนะ แต่ว่าไม่คิดว่าจะขึ้นสูงขนาดนี้นะ แต่เทรดไม่เยอะหรอกนะคะ เงินน้อยนะคะ เงินน้อย เอามาให้พอกินขนม ให้ลูกกินขนมได้แล้ว แล้วก็แมวนะคะ ค่าสายแมว หนูเลี้ยงแมวด้วยนะคะ คนรักสัตว์นะคะ สำหรับรายการนี้นะคะ เป็นแม่ชีบุญเรือนพุทโธน้อยนะคะ พี่นะนี่เดี๋ยวเราดูห่วงกันก่อน สวยนะ เมื่อคืนหนูก็เจอสวยอยู่องค์นึงนะ แม่ชีบุญเรือนนะ บอกเลยว่ารายการนี้ของหนูนะ สวยไม่แพ้กันนะคะ สวยไม่แพ้กัน สำหรับใครนะคะ พี่ที่ศรัทธาแม่ชีบุญเรือนนะคะ เป็นอีกหนึ่งรายการที่แนะนำนะคะ สวยมากพี่ดูนะ ฐานนะคะ ดูในกลีบบัวนี่ โอ้โห เป็นกลีบเลยนี่ ใบหน้าพระพักตร์นี่เห็นชัดมากนะคะ สำหรับกลีบบัวหนูให้ชมด้านข้างก่อนนะ เพราะว่าหนูชมหน้าแล้วนี่สวยมากนะคะ บอกเลยว่าสวยมาก เขาบ่ได้มีใจเขาแค่มีเน็ต เนี่ยลูกค้าหนูเนี่ยมีใจแล้วก็มีเน็ตด้วยนะ อันนี้ต้องขอบคุณนะ ตามเพลงเลยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่มีใจก็คงไม่ชมหรือว่าไม่ทักทาย และที่สำคัญนะคะ ไม่อุดหนุนหนูแน่ๆนะ อันนี้นะ ต้องขอบคุณอย่างยิ่งนะคะ พี่ๆนะ แค่มาดูกดไลค์กดแชร์ วันนี้ไม่ถูกใจไม่เป็นไรนะ วันหน้าค่อยอุดหนุนก็ได้นะคะ ขอบคุณลูกค้าทั้งประจำที่ซื้อทุกวันนะ และลูกค้าขาจรนะคะ ก็ยังคงเหนียวแน่นนะคะ อันนี้ต้องขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ ออกวัดหนองโพนะคะสำหรับรายการนี้เนี่ยหนูให้ชมทางนี้ก่อนนะคะในหลบแสงนะ ก็เป็นธรรมดานะคะ เพราะเราโดนเราไลฟ์อยู่กับแสงไฟนะ เคยไลฟ์เราแบบไม่มีแสงไฟแล้วนะพี่นะไม่ได้จริงๆนะ แสงไม่ได้นะ รูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะ สวยหิ่งๆเลยนะคะพี่นะเดิมๆเลยนะ สวยจริง ให้ดูห่วงนะคะให้ดูห่วงนะ เอาจริงๆนะถ้าเกิดว่าพระเนี่ยชำรุดนะหนูก็ไม่กล้าขายนะ ก็ต้องแจ้งไปนะคะบางทีนะถ้าเกิดว่าทองนะคะแบบ หรือว่ากระจกพระหรืออะไรก็ช่างนะชำรุดนะเราก็ไม่ขายนะคะเราก็ไม่ขายนะของชำรุดนะ บางทีเราไลฟ์ไปแล้วเราวางไว้อะไรเงี้ยพระต่างๆถ้าชำรุดเราก็ไม่กล้าขายนะต้องแจ้งลูกค้านะคะ ถัดมานะคะเป็นนะ หลวงพ่อแดงนะคะหลวงพ่อแดง ให้ดูห่วงกันก่อนนะคะหนูจำได้ว่าเคยมีนะนานมากนะสมัยขายพระใหม่ๆนะเป็นพระสมเด็จนะคะจำได้ว่า หน้าพระเนี่ยคือแทบไม่เห็นอยู่แล้วนะ คือจำได้ว่าลูกค้าก็ปิดนะปิดเราก็บอกกันตรงๆนะปิดว่าพอดี ตอนนั้นพระกระเทาะนิดนึงนะหนูก็ถ่ายให้เขาดูว่าตอนนี้พระกระเทาะไปนิดนึงลูกค้ารับไหมคะปรากฏว่าลูกค้ารับนะ อันนี้ลูกค้ารับเราก็ต้องแจ้งลูกค้าก่อนนะว่าพระหนูกระเทาะอะไรเงี้ย ตอนนั้นหนูขายไลฟ์ขายหลักร้อยรวดเลยนะพระสมเด็จนะคะจำได้ จำชื่อลูกค้าไม่ได้ละอยู่ในหัวนะติดอยู่ในหัวนะคะ มีเป็นร้อยพัน เข้าบัสำคัญคือบัสำรอง ถัดมานะคะเป็นรายการเหรียญนะคะหลวงปู่อีนะคะหลวงพ่ออีนะ ทองคำแท้ทุกใบนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะก็จะมี พระ ทองคำมาอีกนะคะพระเลี่ยมทองคำนะแต่ว่าใครถูกใจรายการไหนเอาไปก่อนนะพี่นะเผื่อใครปิดนะคะ ถูกใจรายการไหนหรือว่าสนใจรายการไหนทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะคะเดี๋ยวหนู ถ้าสามารถลดให้ได้นะคะก็ลดนะถ้าอันไหนเบียดเบียดก็จะแจ้งราคาลูกค้าเลยนะว่าเบียดทุนนะเบียดทุน แบ่งปันกันนะคะพี่นะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ลูกค้าซื้อก็เป็นลูกค้าประจำทั้งนั้นแหละเอาจริงๆหนูก็อยู่ได้นะทั้งลูกค้า ประจำนี่แหละนะแล้วก็ลูกค้าจรที่ผ่านมาบ้างนะคะอันนี้ต้องขอบคุณจากใจนะ เป็นผู้มีอุปการะคุณทั้งหลายนะคะเหรียญหลวงพ่ออีนะคะปี 2473 นะคะนี่แล้วตัวหนังสือเป็นแท่งคมเลยนะนี่ ยันชัดนะคะลึกมากนะ ผ่านกันไป1แถวแล้วนะคะ ถัดมาเรามากันที่แถวที่2นะคะ เป็นเหรียญนะหลวงพ่อกันนะคะ วัดพญาตนะคะ ขออนุญาตตอบนะคะ ลูกค้าโอนเงินมานะ เหรียญหลวงพ่อกันนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ พระนี่สภาพนางฟ้านะ ถ้าสภาพพอโอเคหนูก็จะใช้คำว่า น่ารักนะ พอใช้ได้ใช้คำว่าน่ารักแล้วกันนะคะ สภาพดีเลยก็คือสภาพนางฟ้านะนี่ เหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ใครศรัทธาหลวงพ่อกันนะ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่แนะนำนะคะ เหรียญสวยนะ เหรียญแท้ดูง่ายเลยนะคะ แล้วก็พระก็เป็นเลี่ยมทองคำแท้ทุกใบนะคะ จริงๆถ้าพระไม่แท้พระไม่ดีใครก็ไม่กล้ามาเลี่ยมขึ้นคอนะพี่ คือเจ้าของก็ต้องมั่นใจอยู่แล้วนะคะ ว่าเป็นพระ ดีนะคะ รายการถัดมานะคะยังอยู่กันที่รายการเดิมนะ อยู่ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังนะ ด้านหลังของเหรียญนะ โอ้โห นี่ บอกเลย ว่าเหรียญคมลึกมากๆนะคะ ดูตัวหนังสือนี่ แล้วพื้นผิวนะคะ มีเส้นขนแมววิ่งเต็มไปหมดเลยนะ โอ้โห ดู เอาเป็นว่าพี่เอ้ย ใครได้เหรียญนี้ไปไม่ผิดหวังนะคะ ไม่ผิดหวัง ถัดมาเป็นรายการถัดมานะคะ เป็นพระนะหลวงปู่ทวดนะคะ เหรียญผ่าปากหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะ นี่เรามาดูกันก่อนนะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ สวยๆนะคะ นี่สวยจริงๆนะสำหรับใครนะคะ พี่นะศรัทธานะคะ บารมีหลวงปู่ทวดนะ แขวนหลวงปู่ทวดแล้วไม่มีตายโหงนะเอาจริงกระเป๋าเดินทางหนูนะ ที่หนูใช้ประจำตัวนะ หนูก็ติดนะ ติดหลวงปู่ทวดด้วยนะคะ มีด้วยเหมือนกัน ถัดมานะคะ เป็นนะหลวงปู่สุขวัดคลองมะขามเฒ่านะคะ 2466นะคะ เหรียญนะ สวยๆแบบนี้เลย เลี่ยมทองคำนะคะ อันที่หนูบอกนะว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยจริงๆหนูศรัทธานะ ส่วนใหญ่ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์นะคะเวลาทำบุญหรืออะไรนะทุกรูปทุกองค์นะก็ อุทิศบุญกุศลให้หมดนะคะแล้วก็ให้ลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะให้รับอานิสงส์นะคะเพราะว่าเงินนะคะ ใช้คำว่าเงิน 100% นะไม่ใช้คำว่าเงินส่วนหนึ่งนะเพราะว่า อาชีพส่วนใหญ่เราก็จะเป็นขายพระนะคะ 100% นะ แล้วก็เอาไปทำบุญนะก็แบ่งปันนะคะพี่ๆ FC อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะพี่นะ แคล้วคลาดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขนะคะมีความสุขพบเจอแต่สิ่งดีๆกันนะคะถัดมานะคะเป็นนะ กะลาแกะนะคะราหูนะคะราหูกะลาแกะนะ มา เลี่ยมทองคำแท้ทุกองค์นะคะ สวยนะสำหรับใครบูชาพระราหูนะคะพี่นะ อีกหนึ่งรายการนะคะพระราหูนี่ก็ดีนะคะนี่รอยจานทั่วองค์เลย มีรอยจานด้วยนะคะ มา เดี๋ยวให้ชมให้ทั่วๆนะคะ พระนะคะเนื่องจากว่ามีแค่3แถวนะวันนี้ไม่หลากหลายรายการเราจะคลิปใช้เวลาไม่นานนะคะไม่นานถัดมานะคะหลวงปู่เอี่ยมนะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะ เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สภาพนางฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นเหรียญนะหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ เหรียญกลมหลวงพ่อกวยนะ ตัวหนังสือนี่เป็นแท่งคมนะ นี่ให้ชมด้านข้างกันก่อนนะคะพระคมมากๆนะคะพี่นะ ลึกด้วยนะคะดูใบหน้าหลวงพ่อท่านนะตาจมูกปากนะหนูขออนุญาตเอาเอียงๆแบบนี้นะเนื่องจากว่าเอาเนี่ยถ้าเอาตรงๆนะก็เห็นอยู่นะว่าไม่เห็นนะคะก็จะไม่เห็นนะ เอาแบบนี้ละกันนะคะ สะท้อนแสงไฟนะคะพี่จะเห็นนะแสงไฟ3ดวงนะคะ ลงไลฟ์ทีไรนะตาเบลอตลอดนะคะ ไม่ใช่ความรักเข้าตานะพี่นะแสงนีออนนี่นะคะแสงสปอตไลท์ที่เรายิงไปตรงพระนะคะ เพราะว่าตาเราก็ต้องมองด้วยนะคะก็ ต้องจัดแว่นแล้วนะคะหมายถึงว่าแว่นกันแสงนะแว่นกันแสง ถัดมานะคะเป็นนะคะเหรียญนะคะ หลวงพ่อเกษมนะคะพระสายล้านนานะคะหูหลวงพ่อเกษมก็สวยนะพี่นะ นี่พระหนูไม่ชำรุดนะคะต้องดูก่อนนะว่า กรอบทองคำนะคะไม่มีชำรุดสักใบนะคะต้องแจ้งตรงนี้นะเผื่อ เดี๋ยวอย่างที่หนูบอกนะว่า ของชำรุดของไม่ดีเราไม่ขายนะคะพี่นะ อยู่กันแถวสุดท้ายแล้วนะคะพี่ๆค่ะใช้เวลาไม่นานนะไม่น่าจะเกิน20นาทีนะคะสำหรับคลิปนี้นะถัดมาโอ้โหหลวงปู่ทวดสวยมากๆเลยเตารีดพิมพ์ใหญ่นะคะ โอ้โห เมื่อวานช่วงประมาณวัน ที่ผ่านมานะขายหลวงปู่ทวดไปก็สวยนะ ที่เลี่ยมกรอบเงินนะอันนี้สวยจริงอันนี้ก็สวยนะคะ ถ้าแม่ค้าหนูเห็นหน้าลูกค้าหนูก็จะบอกว่าสวยเหมือนลูกค้านะ <laughs> แต่ลูกค้าส่วนใหญ่ก็เป็นผู้ชายนะ มีผู้หญิงบ้างนะคะแต่ว่ามีบ้างนะใช้คำว่ามีบ้างส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ชายนะคะ โห หลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะ เตารีดพิมพ์ใหญ่นะคะสำหรับรายการนี้ ด้านหลังนะคะนี่ รายการถัดมานะคะปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะปิดตาจัมโบ้หลวงปู่โต๊ะนะคะพี่นะโห สวยจริงอะไรจริงนะดูมือนะคะลวดลายนิ้วมือแข้งนะคะ จัมโบ้นะคะโหหน้าแข้งนี่ลวดลายนิ้วมือคมชัดลึกมากนะคะดูในแข้งนะแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์มากๆนะคะถัดมานะคะเป็นพระกิ่งปาวเลศนะคะ วัดบวรนะ เขย่าแล้วมีเสียงนะคะหนูเขย่าแล้วนะ เนี่ยให้ดูก่อน รายการสุดท้ายนะคะมีพระสมเด็จนะคะ2องค์นะวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะอันนี้องค์ที่1นะคะมี2องค์ ใช้คำว่าองค์ที่1แล้วกันนะคะ ถัดมารายการที่2นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เช่นเดียวกันนะคะ องค์ที่2นะคะใช้คำว่าองค์ที่2แล้วกันนะคะ จริงๆพระก็ไม่เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่าแจ้งมานะคะองค์ที่1องค์ที่2นะป้องกันการสับสนนะคะเพราะว่าบางท่านนะคะพี่ๆท่านไหนนะบางท่านนะคะอาจจะไม่ได้มีไลน์นะคะแต่ถ้าท่านไหนมีไลน์เนี่ยก็คือเราจะทราบอยู่แล้วนะคะว่า เป็นองค์ไหนนะเพราะว่าหน้าพระแต่ละองค์นะถึงจะเป็นพิมพ์เดียวกันนะแต่ว่าเอกลักษณ์ของแต่ละพระไม่เหมือนกันนะคะต้องแจ้งตรงนี้โอ้โหดูมวลสารสวยๆเลยนะคะพี่สำหรับรายการนี้นะคะใครชื่นชอบรายการไหนนะคะทักทายเข้ามาสอบถามราคากันได้นะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะคะเหมือนเดิมนะหนูให้ชมช่องทางการติดต่อนะคะสำหรับช่องนะยุ้ยพระบ้านนะคะก็จะเป็น 0918376056 ID Yuiyee 6174 นะคะพระบ้านทั่วทิพย์เพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยก็เบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์ใช้เบอร์เดียวกันนะคะ 0954678770 นะคะสำหรับวันนี้นะคะฝากพี่ๆทุกท่านนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะคะเผื่อว่าเป็นลูกค้าหน้าใหม่นะคะวนเข้ามานะก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ